เมื่อมนุษย์กินคนหรือเหล่าเผ่ากินคน ยังคงเป็นเรื่องที่ยังสร้างความน่าสงสัยและตั้งคำถามกับความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นกับชาวตะวันตก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนป่าและชาวพื้นเมืองในเขตห่างไกล ซึ่งยังคงเป็นสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 18 ถึง 19 เป็นต้นมา จะมีชนเผ่าอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลย เริ่มต้นด้วยชนเผ่าแรก ชนเผ่าโคโรวาอิ ผู้อาศัยอยู่บนบ้านต้นไม้สูงกลางป่าในปาปัว ประเทศอินโดนีเซีย กลางป่าลึกของทุกมุมโลกมีชนเผ่าอยู่มากมายและหนึ่งในนั้นคือชนเผ่าโคโรวาอิ ที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเวสต์ปาปัว ประเทศอินโดนีเซีย ใกล้กับชายแดนประเทศปาปัวนิวกินี ชาวโคโรวาอิอยู่กันในป่าลึก ทั้งเผ่ามีสมาชิกอยู่ 3,000 คน พวกเขาพูดภาษาโคโรวาอิที่พูดกันอย่างแพร่หลายบนเกาะนิวกินีและเกาะใกล้เคียง ชาวโคโรวาอิได้มีการติดต่อโลกภายนอกครั้งแรกในปี 1970 และความน่าสนใจคือ โคโรวาอิเป็นชนพื้นเมืองกลุ่มสุดท้ายของโลกที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นเผ่ากินคน อย่างไรก็ตาม สำหรับพวกเขาแล้วการกินเนื้อมนุษย์นั้นถือเป็นพิธีกรรมที่จะเกิดขึ้นเฉพาะในยามที่ปีศาจคาคัวเข้าสิงร่างผู้คนเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนัก แต่เมื่อมันเกิดขึ้นเหยื่อจะถูกรุมกินจนเหลือเพียงกระดูก ฟัน เครื่องเพศ และเล็บ ชนเผ่าแคริบ เผ่ากินคนนี้เป็นต้นกำเนิดของคำว่าแคนนิบาลิซึม เป็นชนเผ่าที่สร้างความหวาดหวั่นให้แก่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสและเหล่านักบุกเบิกอาณานิคมเป็นอย่างมาก พวกเขาได้พบกับชาวพื้นเมืองแคริบ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่กินคนเป็นอาหาร แต่ทว่าคริสโตเฟอร์เป็นคนสเปน เขาสะกดชื่อชาวพื้นเมืองนี้ผิดจากคำว่าแคริบเป็นแคนิบ จากนั้นก็เพี้ยนมาเป็นคำว่าแคนนิบาเลสที่มีความหมายว่าดุร้ายกระหายเลือด และชาวอังกฤษก็เปลี่ยนคำนี้มาเป็นแคนนิบาลิซึมในที่สุด ซึ่งความหมายจริงๆของมันก็คือ มนุษย์ที่ทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเองอย่างโหดเหี้ยม ทารุณ วิปริตผิดแผกไปจากมนุษย์โดยทั่วไป ชนเผ่าแคริบเป็นเผ่าชาวอินเดียนอาศัยในหมู่เกาะเลสเซอร์แองกิลิส อยู่ในเกรนาดา เป็นเกาะภูเขาไฟเล็กๆ ในทะเลแคริบเบียน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของทรินิแดด โทเบโก และเวเนซุเอลา อยู่ทางทิศใต้ของเซนต์วินเซนต์และเกรนาดีน เผ่าแคริบมีประเพณีกินเนื้อคน โดยชนเผ่าแคริบจะกินเนื้อมนุษย์ของชนเผ่าอื่นๆ ที่พ่ายแพ้ในการสู้รบ ตามประวัติศาสตร์นั้น ว่ากันว่าชาวแคริบได้ติดต่อโลกภายนอกครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ ชนเผ่าทูปิ เป็นเผ่ากินคนที่อาศัยในบราซิล มีจำนวนประชากรสูงถึง 1 ล้านคนในปีคริสตศักราชที่ 1500 ชนเผ่าทูปิแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม มักจะทำสงครามต่อสู้กันเพื่อแสดงความแข็งแกร่ง ฝ่ายใดได้รับชัยชนะก็จะจับตัวเชลยไปทำพิธีกรรมการกินเนื้อมนุษย์ ด้วยความเชื่อที่ว่าการกินเนื้อศัตรูจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง ซึ่งกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่แพร่หลายในสังคมที่พร้อมรบตลอดเวลา มีบันทึกไว้ด้วยว่าในบางครั้งชนเผ่าทูปิจะกินศพญาติของตนเพื่อเก็บรักษาความทรงจำถึงผู้ที่จากไป ชนเผ่าโฟ เป็นชนเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเขตโอคาปา อีสเทิร์นไฮแลนด์ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศปาปัวนิวกินี ชนเผ่านี้มีประชากรประมาณ 20,000 คน โดยมีอาชีพหลักเป็นการเกษตรกรรมในลักษณะไร่เลื่อนลอย และเป็นหนึ่งในเผ่ากินคนที่น่าสนใจไม่น้อย วัฒนธรรมที่เห็นได้ชัดคือ เมื่อมีสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิต เครือญาติทางฝ่ายแม่จะชำแหละศพเป็นชิ้นๆ เพื่อเตรียมกิน จะเริ่มจากการตัดแขนและขา แยกท่อนแขนและขาออกจากกล้ามเนื้อ และนำอวัยวะที่ไม่ต้องการออกไป การกินเนื้อมนุษย์ของชนกลุ่มนี้เป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดของโรคคูรู โรคทางระบบประสาทที่ไม่มีทางรักษา โดยผู้ป่วยโรคคูรูจะถูกมองว่าเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีชั้นไขมันที่มีลักษณะเดียวกับเนื้อหมู ส่วนสมองของผู้ป่วยซึ่งเต็มไปด้วยเชื้อโรคจะถูกนำไปทำเป็นอาหารของเด็กและคนชรา ซึ่งกลายเป็นสาเหตุให้โรคแพร่ระบาดรวดเร็วยิ่งขึ้น และเผ่าโฟได้มีการติดต่อกับโลกภายนอกครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1930 ชนเผ่าวาริ ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในบราซิล เป็นชนเผ่ามนุษย์กินคนที่กินเนื้อพวกเดียวกันเอง ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เผ่านี้มีความแตกต่างจากเผ่าอื่นๆ เพราะการกินเนื้อมนุษย์ของเผ่าวาริจะเกี่ยวข้องกับพิธีศพ โดยญาติสนิทของผู้เสียชีวิตจะทิ้งศพไว้ 3 วัน เพื่อให้ความร้อนของป่าอเมซอนช่วยย่อยสลายศพ แล้วเมื่อญาติทั้งหมดมาชุมนุมกัน อวัยวะภายในของศพจะถูกนำออกจากร่างก่อนที่มันจะสุก ญาติที่ใกล้ชิดที่สุดจะไม่ร่วมกิน แต่จะเชิญให้ญาติคนอื่นๆ เป็นผู้กินแทน โดยมีความเชื่อว่าดวงวิญญาณของผู้ที่ถูกกินจะดำรงอยู่ในตัวของผู้กิน และการเฝ้ามองบุคคลในครอบครัวที่ตายไปแล้วถูกกินนั้น จะช่วยบรรเทาความโศกเศร้าให้จางหาย ชนเผ่าเมารีอาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ เป็นชนเผ่าที่ก่อเหตุสังหารและกินเนื้อนักเดินทางชาวยุโรปประมาณ 66-70 คน ถือเป็นการสังหารหมู่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ อาเบล แทสมัน นักสำรวจชาวฮอลแลนด์ ได้ค้นพบนิวซีแลนด์เป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราชที่ 1642 แต่กลับพบว่าลูกเรือถูกเผ่าเมารีฆ่าเพื่อกินเป็นอาหาร ประมาณ 100 ปีหลังจากนั้น ในปีคริสตศักราชที่ 1769 เจมส์ คุก เหยียบแผ่นดินนิวซีแลนด์อีกครั้ง ทำให้ชาวยุโรปจำนวนมากเริ่มสนใจอยากจะมาที่นี่ ซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้ง กล่าวคือ ชนเผ่าเมารีจะมีประเพณีฆ่าศัตรูเพื่อกินเป็นอาหาร พวกเขาเชื่อว่าหากกินศัตรูก็จะได้ความสามารถและความชำนาญของศัตรูมาไว้กับตัวเอง ทำให้ชื่อของชนเผ่าเมารีสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ผู้ที่ได้ยินเป็นอย่างมาก แต่ในปัจจุบันชนเผ่านี้ไม่ใช่เผ่ากินคนอีกแล้ว ชนเผ่าเซนติเนล มีเรื่องเล่ามากมายสำหรับเผ่ากินคน ชนเผ่าเซนติเนล ชนพื้นเมืองบนเกาะเซนติเนล ที่ยึดมั่นกับจุดยืนเรื่องสังคมปิด ไม่ติดต่อกับโลกภายนอก ถือเป็นอีกหนึ่งชนพื้นเมืองไม่กี่แห่งในโลกที่ยังคงปิดตัวเองมาจนถึงปัจจุบัน ในยุคที่โลกไร้พรมแดนจากเทคโนโลยีและวิทยาการต่างๆ ชนเผ่าเซนติเนลเป็นชนเผ่าที่รักสงบ ไม่หาเรื่องทำร้ายคน พวกเขาไม่เข้าใกล้พื้นที่อื่น และไม่สร้างปัญหา ชาวเซนติเนลปกป้องดินแดนของตัวเองอย่างดี และเป็นที่ทราบดีกันว่าผู้บุกรุกจะถูกทำร้าย ชนเผ่านี้ขึ้นชื่อเรื่องการจับปลาด้วยธนูและลูกศร พวกเขายังชีพด้วยการล่าหมูป่า รากไม้ ยางไม้ และน้ำผึ้ง ชนเผ่าเซนติเนลจะขับไล่อะไรก็ตามที่มีท่าทีรุกราน ด้วยลูกศรอาบยาพิษหรืออาวุธอย่างมีดขนาดใหญ่ มีการบันทึกของมาโคโปโล ข้อความระบุถึงชนพื้นเมืองบนเกาะที่พบว่า พวกเขาเป็นกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงและโหดที่สุดจากที่กินทุกอย่างที่จับได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพวกเขาเหล่าเซนติเนลเป็นเผ่ากินคนจริงๆ